เช้าของหมู่บ้านเงียบสงบ เสียงนกร้องประสานกับเสียงไม้กวาดถนนดังเป็นจังหวะจังหวะ หนูเพิ่งตื่นออกมายืนหน้าบ้านสูดอากาศเย็นๆของยามเช้า และเหมือนเคยภาพคุ้นตาก็ปรากฏขึ้น ลุงเก็บขยะในชุดเสื้อสะท้อนแสงสีซีด เดินลากถังอย่างไม่รีบร้อน แผ่นหลังกว้างกับท่าทางขยันขันแข็ง เป็นภาพที่หนูมองจนชินตา แต่ไม่รู้ทำไมพอมองเห็นแล้ว หัวใจถึงได้เต้นแรงขึ้นทุกที ทิ้งเลยก็ได้ เดี๋ยวลุงช่วย เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นเมื่อหนูกำลังยกถุงขยะก้าวมาจะทิ้งขยะ เขามาช่วยรับทันที มือหนากับมือเล็กแตะกันอย่างแผ่วเบา แค่เสี้ยววินาทีกลับทำให้หัวใจของหนูตื่นเต้นร้อนรนขึ้นมาทันที หนูรีบหลบตา แต่เขากลับหัวเราะเบาๆ ก่อนเอ่ยเสียงนุ่มๆ ยิ้มแบบนี้เป็นอะไรหรือครับ เขินหรือเปล่าที่เจอกันบ่อย เดี๋ยวลุงก็เผลอเก็บใจแทนขยะหรอก หนูสะดุ้งไปทั้งตัว ใจเต้นแรงจนแทบล้นออกมา แต่ในใจก็ยิ้มมาโดยแบบไม่รู้ตัว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่เจอถุงขยะ หนูรู้สึกเหมือนมันกลายเป็นข้ออ้างที่จะได้เจอกับเขามากขึ้นเรื่อยๆ หลายวันต่อมา หนูเริ่มชินกับการตื่นเช้าเพื่อมารอทิ้งขยะแล้วเจอหน้าเขามากกว่ารอทิ้งขยะเสียอีก เช้าวันนั้นแดดอ่อนๆลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ ลมพัดกลิ่นหญ้าเปียกเมื่อคืน ลุงก็เข็นถังขยะมาหยุดหน้าบ้านเหมือนทุกที วันนี้ขยะไม่เยอะเลยนะ เขาพูดยิ้มยิ้ม สายตาเหลือบมองหนูที่ยื่นถุงขยะเล็กๆให้ หนูหัวเราะเบาๆ ก็ตั้งใจรอให้ลุงมาเก็บ ทั้งที่ขยะมันยังน้อยอยู่ คำพูดนั้นหลุดออกไปโดยไม่ทันคิด และทันทีที่สายตาคมของเขาสบมาตรงๆ หนูก็เขินหน้าแดงวูบวาบ รู้สึกเหมือนถูกจับได้ว่ากำลังรอหัวใจของเขาอยู่จริงๆ เขาหัวเราะในลำคอก่อนจะยื่นมือมารับถุงขยะไป แต่แทนที่จะผลักออกเหมือนทุกครั้ง เขากลับก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม ร่างสูงใหญ่บังแดดจนเงาตกคลุมทับตัวพอดี หนูรู้ไหม ลุงเองก็รอเจอหนูทุกเช้าเหมือนกัน เสียงทุ้มต่ำกระซิบใกล้จนแก้มร้อนวูบวาบ หนูเผลอถอยหลังไปจนแผ่นหลังชนกับเสาประตูบ้าน ลุงก้าวเข้ามาใกล้ตามเคย ร่างกายแนบชิดจนได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นแรงไม่แพ้กัน มือใหญ่ๆยกขึ้นแตะข้างแก้มอย่างแผ่วเบา ระวังนะ หัวใจที่มอบให้ หนูหลับตาแน่นก่อนจะรู้สึกถึงความสัมผัสอุ่นร้อนที่แตะลงที่ริมฝีปากอย่างเบาๆ จังหวะนั้นทุกรอบ เสียงรอบตัวหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจทั้งสองที่ประสานกันอยู่ตรงนั้น ราวกับดังดอกไม้ในทุ่ง เมื่อเผลอผลักออกเล็กน้อย หนูยังคงใจเต้นแรงไม่หยุด ร่างกายอ่อนแรงราวกับลูกหมุนไปอย่างช้าๆ และเขาก็กอดหนูไว้แน่นเหมือนจะไม่ยอมปล่อย อ้อมกอดนั้นอบอุ่นกว่าทุกทีที่หนูเคยเจอ มันเหมือนความรักที่กำลังมอบให้โดยไม่ลังเล หลายวันหลังจากนั้น ความใกล้ชิดระหว่างหนูกับเขาก็เปลี่ยนไป ทุกเช้าที่เจอกันไม่ใช่แค่การยื่นถุงขยะอีกต่อไป แต่เป็นการยิ้มให้กัน พูดคุยกันสั้นๆ แล้วก็มองตาอย่างมีความหมาย เย็นวันหนึ่งหลังจากเสร็จงานเก็บขยะ เขายืนพิงกระบะเก่าๆ รออยู่หน้าบ้าน หนูวันอาทิตย์ว่างไหม เสียงทุ้มต่ำถามด้วยท่าทางเขินกว่าที่เคย ว่างค่ะ ทำไมหรอ หนูตอบอย่างสงสัย เขายิ้มมุมปากพลางเกาหัวไปเบาๆ ไปเดินตลาดกับลุงไหม ลุงอยากเลี้ยงข้าวสักมื้อ หลังจากนั้นวันอาทิตย์ แสงแดดอ่อนๆคลอเคลียทุ่งหญ้าข้างทาง หนูนั่งข้างคนขับในกระบะเก่าๆของเขา ลมเย็นพัดเข้ามาจากหน้าต่างที่เปิดไว้ มือใหญ่ของเขายื่นมาวางบนพวงมาลัย แต่บางครั้งก็เลื่อนมาหยุดที่หลังมือหนู วางอยู่เงียบๆตรงเบาะกลาง จับไว้แบบนี้อุ่นดีเนาะ เขากระซิบพร้อมกับยิ้ม หัวใจหนูเต้นแรงจนแทบไม่เป็นจังหวะ แต่กลับไม่ดึงมือออก ปล่อยให้กุมไว้แน่นตลอดทาง ถึงที่ตลาดผู้คนคึกคัก แต่กลับเหมือนโลกอยู่เพียงแค่สองคน เขาเดินจูงมือหนูคอยเบียดด้วย ไม่ให้คนเข้ามาใกล้ และบางครั้งเขาก็ลูบหัวหนู หนูแทบเขินจนตัวสั่น จนกระทั่งมานั่งกินข้าวริมบึง ลมพัดเย็น กลิ่นดินหญ้าลอยมา ก่อนจะรู้สึกได้ถึงแขนใหญ่ที่โอบไหล่อย่างอ่อนโยน ดีจังนะ ได้มานั่งกับหนูแบบนี้ เขากระซิบเบาๆข้างหู ก่อนจะประกบริมฝีปากอย่างแผ่วเบาอีกครั้ง หนูหลับตาแน่น แก้มร้อนจนแทบละลาย แต่หัวใจก็ยังอบอุ่นไปทั้งตัว เป็นเหมือนความรักที่เขามอบให้หนู โดยหนูไม่ต้องวอนขอ หลังจากนั้นก็ได้มีการแสดงความรัก ความอบอุ่นของกันและกัน เป็นโมเมนต์ที่ไปเดทกันครั้งแรก ที่หนูจะไม่มีวันลืม เป็นความรักที่หนูรอคอยมาตลอด